โพธิสัตว์หมายความว่าผู้อยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ แต่ไม่มีใครสอนไม่มีพระพุทธศาสนาไม่มีพระพุทธเจ้า ก็เลยต้อง ค้นคว้าลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง นี่คือพระโพธิสัตว์ก็จะสังเกตด้วยว่าทำแบบนี้แล้วเกิดความทุกข์ก็ไม่ทำเช่นทำบาปแล้วไม่เกิดเกิดความทุกข์ขึ้นมาก็ไม่ทำทำบุญแล้วเกิดความสุขขึ้นมาความทุกข์ไม่มีก็ทำไป ก็ลองค้นคว้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ ได้ครบสิบบารมีก็สามารถที่จะ พ้นจากความทุกข์ได้ทุกทุกระดับ เช่นพระพุทธเจ้าของเรานี่ก็เป็นโพธิสัตว์ ท่านก็มาค้นคว้าในชาติสุดท้ายนี้ไปศึกษาจากครูบาอาจารย์ต่างๆก็ไม่มีใครรู้เรื่องของปัญญา ไม่รู้ว่าทำไงจะทำให้ใจพ้นทุกข์โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในสมาธิ ยุคที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติกันนี้เขาดับทุกข์ด้วยการเข้าไปในสมาธิ แต่พอออกจากสมาธิมาความทุกข์ก็กลับโผล่ขึ้นมาใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าทำอย่างไร ที่จะทำให้ความทุกข์ที่ไม่ได้อยู่ในสมาธินี้หายไปได้ พระพุทธเจ้าก็เลยต้องค้นหาค้นคว้าลองผิดลองถูกตอนต้นก็ลองอดอาหารสี่สิบเก้าวัน คิดว่าลดอดแล้วจะได้ความทุกข์จะหายไปก็ไม่หายไป ถ้าอดต่อไปก็รู้ว่าต้องตาย ก็เลยรู้ว่าไม่ใช่ทาง ก็เลยกลับมาลองว่ามันมันอยู่ในใจมันอยู่กับความสงบ แล้วก็เลยลองมาค้นคว้าใหม่ หาว่าเวลาออกจากความสงบแล้วมันทุกข์เพราะอะไรก็ไปเจอว่ามันทุกข์เพราะความอยาก อยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายพอคิดถึงความแก่ความเจ็บก็ทุกข์ขึ้นมา ก็เลยถามว่าทุกข์เพราะอะไรก็ทุกข์เพราะไม่อยากแก่ แต่มันไม่อยากแก่แล้วห้ามความแก่ได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไปทุกข์ไปเปล่าๆทำไม ก็ยอมรับยอมรับให้มันแก่ไปยอมให้มันเจ็บไปถ้ามันจะเจ็บก็ให้มันเจ็บไป มันจะตายก็ให้มันตายไป ใจก็เลยไม่ทุกข์ไม่ต้องเข้าสมาธิ ก็เลยตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ต้องบำเพ็ญมาเยอะแยะไปหมดต้องบำเพ็ญทานศีลอะไรมาก่อน กว่าจะมาถึงขั้นปัญญาตัวสุดท้ายนี้ได้ แต่ยุคนี้เราสบายไม่ต้องเป็นโพธิสัตว์เข้าใจไหม มีมีทางเดินอยู่แล้วมีมรรคอยู่แล้ว เป็นสาวกดีกว่าเพราะเป็นโพธิสัตว์หรือเป็นสาวกมันก็เหมือนกัน มันก็หลุดพ้นจากความทุกข์ได้เหมือนกันแต่เป็นสาวกนี้มันหยุดมันหลุดง่ายกว่า เป็นโพธิสัตว์ จะเป็นโพธิจะหลุดพ้นด้วยการเป็นโพธิสัตว์นี้ต้องใช้เวลาเป็นแสนกัปอย่างเงี้ยเป็นหลายแสนล้านปีอย่างเงี้ย แต่แต่หลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยการเป็นสาวกนี้เจ็ดวันก็ได้ไม่เจ็ดวันก็เจ็ดเดือน ไม่เจ็ดเดือนก็เจ็ดปีจะเอาทางไหน เลือกเอาไม่มีใครบังคับ ถ้าอยากจะเป็นเวียนว่ายตายเกิดเอกเจ็ดสายเอกเอกล้านชาติก็ไปกว่าจะบรรลุเป็นกว่าจะหลุดพ้น หรือมาปฏิบัติตามคำสอนมรรคแปดในตอนนี้ก็หลุดพ้นได้ภายในเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี พอหลุดพ้นก็เหมือนกัน คนจบปริญญาตรีด้วยการไปเรียนในมหาลัยหรือจบปริญญาตรีด้วยการเรียนเองมันก็เป็นปริญญาตรีเหมือนกันเป็นความรู้เหมือนกัน ถ้าเรียนเองมันก็ต้องเหนื่อยหน่อย ไม่มีครูสอนต้องค้นคว้าหาเอง ถ้ามีครูสอนมันก็เดี๋ยวเดียวสี่ปีก็จบ